สวัสดีครับ พี่ๆครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมารู้จักกับพระอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่มีพุทธคุณสูงส่งมากๆ ดูจากรูปที่พี่ได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เดาไม่ยากเลยนะครับพี่ คือ พระนางพญาพิมพ์เขาโค้งครับ แต่พระนางพญาพิมพ์เขาโค้งองค์นี้ เป็นองค์ที่สร้างเมื่อปี 2514 ของอาจารย์ถนอมนะครับ เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดนางพญาพิษณุโลก ท่านได้รวบรวมนะครับผงพระนางพญา ที่เป็นพระนางพญาในตำนานนะครับ ที่หลายๆท่านได้แสวงหาไว้บูชาอยู่นะครับ แล้วนำกลับมาสร้างใหม่อีกครั้งนะครับ โดยได้รับพระราชทานยันนะครับ นี่เลยครับพี่ เป็นยันดวงนะครับ ประทับอยู่ด้านหลัง บ่งบอกถึงองค์พระที่ได้สร้างขึ้นเมื่อ 2514 นะครับ มวลสารที่อยู่ข้างในก็คือมวลสารที่เป็นนางพญาองค์ที่เป็นตำนานนะครับ เป็นองค์ที่มีการชำรุด ทางพระอาจารย์ถนอมเลยเอามวลสารเหล่านั้นนะครับ มาบดแล้วก็พิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ เอาละครับพี่ ถ้าพี่คนไหนสนใจนะครับ ที่จะต้องการเช่าหาบูชาพระนางพญานะครับ ผมแนะนำเลยครับพี่ พระนางพญาที่เป็นหลังประทับตรายันดวงนะครับ มีพุทธคุณสูงส่งนะครับพี่ไม่แพ้พระนางพญาในกรุนะครับ ความสวยงามของแม่พิมพ์ต่างๆ พี่ดูสิครับ งดงามมาก ทีนี้ถ้าพี่จะต้องเช่าบูชา พี่จะดูอย่างไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับพี่ผลิตเมื่อปี 2514 จนถึงปัจจุบันปี 66 นะครับ ก็ 50 กว่าปี เพราะฉะนั้นผิวจะต้องไม่สดนะครับ 50 กว่าปีผิวจะต้องไม่สด และผิวเองก็จะไม่ปริแตกด้วยเนื่องจากอายุของพระยังไม่ถึง 100 ปีนะครับ พี่ลองดูชัดๆนะครับ ตัวองค์พระนะครับ มีริ้วรอยของการเหี่ยวย่นของเนื้อนะครับ ของเนื้อพระมีการเหี่ยวย่นบริเวณตรงอกพระแขนพระหน้าพระเห็นไหมครับ เริ่มมีการเหี่ยวย่นแต่ก็ไม่ได้แตกหรือแห้งจนเกินไปนะครับ ดูจากลวดลายที่แม่พิมพ์ได้สร้างไว้นะครับ พี่เห็นนี้ไหมครับ เส้นนี้ครับพี่เส้นนี้เลย เวลาเราจะหาพระไว้บูชาที่เป็นพระนางพญาองค์นี้นะครับ พี่ดูเส้นนี้ เส้นนี้จะคมมากครับพี่คมมากเห็นไหมครับ คมนะครับ สังกติตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือนเป็น สามเหลี่ยมอยู่นะครับสามเหลี่ยมเห็นจางๆอยู่นะครับ ไม่ยาวนะครับไม่ยาวอยู่ประมาณนี้ครับลักษณะก็จะมีสามเหลี่ยมนะครับลักษณะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับแขนทอดลงมาอย่างสวยงามนะครับแล้วก็วาง ตวัดขึ้นนะครับตวัดขึ้น จำพิมพ์นี้ให้ดีนะครับแขนเองก็ไม่ใหญ่นะครับ สวยงามมากวางเรียงลงมานะครับงอแล้วก็ตวัดขึ้นนะครับ ส่วนแขน ขวานะครับแขนขวาพี่เห็นไหมครับ สังเกตเห็นว่า ตรงปลายนิ้วนะครับจะมาสุดแค่นี้นะครับ ไม่ได้ประคองเข่านะครับจะมาสุดแค่นี้นะครับ ลักษณะแขนจะถูกบิดเข้ามาข้างในนะครับเนื้อจะถูกบิดเข้ามาข้างในนะครับเห็นไหมครับเป็นท่อนแขนที่ชัดเจนมากนะครับ ส่วนหูนี้จะติดกับแม่พิมพ์นี้เลยครับพี่เห็นไหมครับ หูจะติดนะครับ ส่วนข้างบน ยังมีร่องรอยของแม่พิมพ์อยู่นะครับเห็นไหมครับแม่พิมพ์ประกบด้านข้าง นะครับให้ดูด้านข้างอีกครั้งหนึ่ง นี่คือทรงของ พระนางพญานะครับปี 2514 ของอาจารย์ถนอมนะครับ เห็นภาพรวมแค่นี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้แล้วครับและที่สำคัญพี่ลองจับตรงนี้ดูนะครับจับ หลายๆองค์มักจะมีจุดให้สังเกตนะครับจุดนี้ครับพี่มันจะถูกบุ๋มลงมาเห็นไหมครับถ้าวางในระดับนี้พี่จะเห็นไหมครับจะบุ๋มลงมานิดนึงเห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้จะบุ๋มเห็นไหมครับจะไม่สม่ำเสมอ เห็นไหมครับจะบุ๋มเดี๋ยวผมพยายามปิดให้ดูเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะบุ๋ม เนี่ยครับตรงนี้บุ๋ม วิธีพิจารณานะครับ องค์พระสมบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดเส้นสังกตินะครับไม่คมนะครับ ไม่คมตัวองค์พระเองนะครับผิว ดูตึงไปมากกว่านี้นะครับก็ให้พี่พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใช่พระที่ผลิตขึ้นในปี 2514 ไหมนะครับจำพิมพ์นี้ไว้นะครับพี่นะ เรามาดูด้านหลัง ผมไม่แน่ใจว่าพี่ๆคนอื่นนะครับที่ศึกษาพระนางพญาที่เป็นของอาจารย์ถนอมนะครับ เหมือนผมไหมแต่เท่าที่ผมเห็นหลายๆท่านที่เอามาโชว์ใน YouTube นะครับ และของผมเองนะครับ ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ ตราดวงนะครับตราดวงที่พิมพ์อยู่ด้านหลังนะครับพี่ เนี่ยครับพี่ สังเกตเส้นนี้นะครับ ผมสังเกตหลายครั้งแล้วครับพี่สังเกตเส้นนี้ เส้นนี้ กับเส้นนี้เห็นไหมครับสองเส้นนี้ มีขนาดไม่เท่ากันนะครับพี่เห็นไหมครับเส้นนี้จะใหญ่กว่าเล็กน้อย เส้นนี้จะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ เห็นหลายๆท่านที่ชมมาสังเกตดูนะครับถ้าตรา ดวงที่ประทับอยู่ด้านหลังครับเป็นตราดวง แค่ดวงเดียวในการประทับไม่มีหลายตราดวง ก็ถือว่าจุดนี้ก็น่าสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะพิจารณาว่าเป็นพระที่ผลิตขึ้นจาก อาจารย์ถนอมเมื่อปี 2514 หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่พี่จะพอสังเกตเพราะฉะนั้นดูง่ายๆเลยครับภาพรวมเนื้อผิวได้เห็นไหมครับมวลสารได้ ไม่มีอะไรมากครับ แต่ที่แน่ๆคือองค์พระพักตร์นะครับ แขนเอ่ย เส้นสังกติเอ่ยนะครับ เส้นจีวรพาดทุกอย่างจะต้องคมครับพี่ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับส่วนเส้นนี้ครับพี่จะเห็นว่ามันเข้าไปสุดลากลงมาชนกับหูเห็นไหมครับชนกับหูฝั่งนี้แล้วเส้นจะคมมาก เนี่ยครับพี่พระนางพญา มีไว้บูชา จะพบแต่ความ สุขความเจริญนะครับ พุทธคุณด้านเมตตามหานิยมสูงมากเลยครับพี่ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่คนไหนสนใจเกี่ยวกับการเช่าหาบูชาพระนางพญาก็เอาคลิปนี้มาดูเรื่องของพิมพ์ดูง่ายๆครับพี่ ราคาก็ไม่แพงนะครับสามารถที่จะเช่าบูชาเข้ากรอบทองนะครับ ห้อยคอนะครับใส่กับสร้อยห้อยคอไว้บูชาติดตัวไว้ ดีมากเลยครับพี่เดี๋ยวผมจะให้พี่ลองเปรียบเทียบกับ องค์อื่นนะครับที่ไม่ใช่ ต้องใช้คำว่าที่ไม่ใช่พระนางพญาที่ผลิตจากอาจารย์ถนอมนะครับ พี่เห็นไหมครับ นางพญาเหมือนกันทรงก็ไม่ใช่นะครับทรงก็ไม่ใช่ไม่มีที่มาขององค์นะครับเห็นไหมครับ พี่ลองดูนะครับ เนื้อต่างกันไหมครับ ความสดอยู่นี่เห็นไหมครับ ส่วนนี้จะแห้งกว่าเห็นไหมครับ ดูด้านข้างเรียบมากเห็นไหมครับเรียบมาก เนื้อองค์พระก็ ดูกลืนไปหมดละ ดูกลืนไปมาก และที่สำคัญ เนื้อสดมาก นั่นบ่งบอกถึงการผลิตที่ ไม่น่าเกิน50ปี แต่เมื่ออายุของพระ มันเกิน50ปีครับพี่เห็นไหมครับความแตกต่างเนื้อผิว คราวนี้พี่ก็น่าจะ พิจารณาได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับในการเช่าหา พระ นางพญาหลังยันดวงมาไว้บูชาประจำกายนะครับพี่ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามและดูคลิปวิดีโอนี้ ถ้าผมมีพระดีๆแล้วผมจะนำมา ให้พี่ๆได้ศึกษากันต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ